โปรเจกต์ที่เราทำนะครับ เป็นเพลงที่ชื่อว่าเต้ย trap สิได้บ่มาจากคำว่าลำเต้ยนะครับ ก็คือแนวเพลงหมอลำพื้นบ้านนะครับแนวหนึ่งแล้วก็มี
ครับ
trap ซึ่งเป็นดนตรีฮิปฮอปอีกแนวหนึ่งครับมารวมกันแล้วสิได้บ่ก็คือมันรวมกันได้ไหมอะไรครับก็ลองเอามารวมกันเป็นดนตรีทดลองอะไรประมาณนี้ครับ
อะไรประมาณนั้น พื้นฐานของเราสองคนมั้งครับเพราะหลักๆคือผมเชี่ยวชาญดนตรีพื้นบ้านเป็นหลักก็คือพิณแคนโปงลางไงครับหมอลำส่วนกรก็
ครับ ครับ ก็ทำแต่พวกฮิปฮอปพวกดนตรีแรปเป็นหลักครับ
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเราได้มาทำงานด้วยกันเนาะได้มา
ใช่ครับเพราะว่า
มีโปรเจกต์มาทดลอง
ตอนเริ่มต้นก็เหมือนผมก็หา sample ของเสียงแคนเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับมาจากเพลงลำเต้ยนี่แหละใช่ไหมครับอาจารย์ก็เอามาแล้วก็จัดการ process ด้วยวิธีการต่างๆครับแล้วก็ใส่กลอง trap เข้าไปเลยพอได้ตัวดนตรีตัว beat เข้ามาแล้วก็ลองให้อาจารย์ต้น improvise เนื้อเข้าไปเลยครับ
หลังจากเรา brainstorm ลองแจมนู่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายเราก็ มาแบ่งท่อนนะว่าท่อนนี้จะเป็นท่อนอะไรมาท่อนนี้จะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรเพลงมันจะออกไปทรงไหนตรงแล้วก็มีโซโล่ระหว่างเครื่องดนตรีอีสาน
อ่า ครับ อ่าใช่
กับ แรป
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยครับให้ดูมีความ contrast ระหว่างการใช้เครื่องดนตรีกับร้อง
กับการร้อง
ที่เป็นตาแซ่บกว่าเดิม ออกมาโยกออกมาโลดออกมาเชิญ
ความพิเศษของเพลงนี้ในมุมมองผมคิดว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์เปิดมุมมองสำหรับการหยิบเอาวัตถุดิบทุนทางวัฒนธรรมมา
อืม
mix กับอะไรสักอย่างที่เป็นดนตรีในกระแสของปัจจุบันทำให้ความเจ๋งของดนตรีพื้นบ้านกับความใหม่กับสิ่งที่วัยรุ่นเขากำลังทำกำลังเสพอยู่นะครับมันเข้ากัน
อืม ลองก่อนนะครับ ได้นะครับ
ไม่แน่ใจว่าจะตกใจกันหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่มากเนาะสำหรับเอาเสียงหมอลำการวิธีการร้องแบบหมอลำแล้วมาใส่ auto-tune แบบฮิปฮอปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็วิธีการเล่นพิณที่ไม่ได้อีสานซะ 100% เพื่อต้องการสร้างความ modern ของเมโลดี้เพลงในเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นท่อนฮุกเนี่ยจะเป็นท่อนหมอลำครับเรียกชื่อว่าลำเต้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับชวนสาวออกมาฟ้อนมาเต้นรำด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ท่อนแรปผมก็รู้สึกว่าเออถ้าเราพูดไปในทิศทางเดียวกันก็น่าจะดีครับก็คือเหมือนชวนคนออกมาเหมือนแบบหน้าฮ้านหมอลำอะไรเงี้ยครับที่แบบเขาแบบออกมาเซิ้งกันกินดื่มกันครับใช่เพราะผมรู้สึกว่าทั้งตัวหมอลำทั้งตัวเพลง
อืม เออ
trap เนี่ยจุดประสงค์ก็เพื่อความสนุกของคนทั้งคู่ปกติผมก็จะไม่ได้มา แรปบน trap มากมายนักอะไรเงี้ยครับแถมยังต้องแบบ trade กับพิณอีกคิดว่าแบบเออเราพูดตรงนี้2บาร์แล้วเป็นเว้นที่ว่างให้พิณอีก2บาร์อะไรเงี้ยครับก็ต้องจัดการบริหารพื้นที่ให้ดี
I ain't gotta be somebody who's reserved ผมแค่อยากจะยกจนกว่าเพโลสิเปิด AUTTA ไม่รู้จักสุดก็ลองกลับไป search คิด
ก็ครบรสดีนะครับมันมีทั้งแบบหมอลำที่แบบไม่ได้เร็วมาก แล้วก็มีช่วงที่แรปที่เร็วไปเลยเสร็จแล้วมามีพีนิก มันดูเป็นการผจญภัยดีครับ ใช่ผมชอบเพลงที่มันแบบมีการเดินทางมีกราฟมี movement ของมันก็ชอบนะครับ ชอบเลย
แปลกครับ
<laughs>
แปลกเฮ้ยเพลงนี้เราทำออกมาด้วยความชอบของเราสองคนด้วยความแบบสนุก <laughs> อยากทำอยากลองทำแบบนี้ดูอะไรเงี้ยครับแต่ว่าลึกๆแล้วก็คิดว่าโดยเฉพาะคนเล่นดนตรีอีสานแล้วก็ฮิปฮอปเนี่ยก็คงเห็นมุมมองว่าอันนี้มันน่าจะเป็น material ใหม่ๆที่ยังไม่ได้ถูกหยิบมาใช้หรือว่าเป็นไอเดียให้เขาได้ไปทำงานต่ออะไรเงี้ยครับให้เด็กรุ่นใหม่ได้ทดลอง งานอย่างพวกเรา
ผมว่ามันประสบความสำเร็จในแง่การทำไปแล้วแหละ เพราะว่าผมกับอาจารย์ก็มีความสุขในการทำไอ้ตัวดนตรีนี้ขึ้นมาแล้ว ส่วนสิ่งที่คนฟังจะได้รับเนี่ยก็แล้วแต่เขาแล้วแหละครับว่าแบบจะหยิบใช้ไปตรงไหนจะเป็นเรื่องในแง่ความสนุก หรือว่าความแบบแปลกใหม่ในการทดลองเขาเลือกเสพสิ่งไหนเขาก็น่าจะมีความสุขกับตรงนั้นมากกว่าครับ
ครับขอฝากเพลงเต้ย trap สิได้บ่นะครับฝากเชียร์ฝากแชร์แล้วก็ให้กำลังใจน้องAUTTAแล้วก็TONTRAKUL น้ำนะครับใครหรืออยากเอาไปเป็นแนวทางในการ cover หรือว่าไปต่อยอดทางด้านการทำเพลงในแนวทางนี้เนาะ
ครับ
ก็สามารถ เอาไปใช้ได้ครับ